มันจะไม่เร็ว มันไม่เร็วแค่นั้น มันจะไม่หยุด
โลก
ซิมา เดี๋ยวโม่แค่เดี๋ยวโม่จะ
พี่
เอาเป็น เร็วมันเปลี่ยนแคโรโบแคโรโบอยู่นั่นมันซื้อเจ็ดแต่นั่นซื้อเจ็ดอ่ะเปลี่ยน ไม่ อ๋อไอ้ตัน
อันนั้น นี่
ยาวมันได้ดัง
บ้าน
ตาใครจะไป
มา
อ๋อนี่ เล่นี่เล่เล่เป็นนัก เมื่อก่อนนี่เวลาต้อยจะไม่มั่นใจเลยวันนี้ก็มั่นใจกันเยอะเลย
พี่นัทสู้ค่ะพี่นัทสู้ค่ะ
เฮ้ยพี่น้อง เราไปเล่า
ต่อไปมัน
มันเกิด เรียนมัน
เราไม่อยากเอาอ่ะ
ไม่ได้เราก็มาเจอกัน ตอนนี้กูตัวอะไรน้ำเลย
นี่ ว่า
คนเดียว
ยกข้อ
เราวิดีโอเป็นต้นเร็วเป็นตัวเลย
คนแก่ที่ตัดไปดิ
บังบัง
โอ้ยนั่นแมวเต็มเลย
โอเค
ผมไม่ไปด้วยนะกู เดี๋ยวผมตัดแล้ว
เนี่ยข้างหน้านี่ออกด้วยเหมือนกัน
ไปครับ
เนี่ย
ตอนนี้ไอ้ซิมบ้าไหม
เวลาต่อยปากอยู่ที่เดิม เอาอย่าตก
อันนั้นสิงบ้าปากเกี้ยวนะ
มา
อันนั้นตอนนั้นน่ะเราสิงบ้าเหรออันนั้น ตอนนั้นน่ะเราเห็นว่ากับแมวอันนั้นไปอยู่แค่ไอ้ลูกใน ป่าหญ้าข้างบ้านเรานั่นน่ะแหละอันนั้น สิงบ้าไปอยู่นั่นไหม ไอ้นี่น่ะสิงบ้าเราเห็นมันนั่นแหละสิงบ้า ไม่มันไปอยู่แค่ข้างบ้าน
มา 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 นี่นะ เป็นต้นไม่ได้ เป็นไม่ได้นะ โอ้ย ปัง มา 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 มา
เก้ดูสิเขาไม่ดีกว่าเขาก็อย่าอยู่ครับ
เฮ้พ่อ นี่น้อยเลยนะ เดี๋ยวก่อนนี่ เออ สปีดดิ สปีดดิ ต่อย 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 ต่อย
แม่น แม่นถอยออกค่ะ
ขยันลองมาก มา มา
อย่าลง ยายอยู่
มา
ไปค่ะ
ไม่รู้โดนล้มมาโดน ไอ้ที่
ใครไม่เตะเดี๋ยวโดนเตะ
แบนมาดิ มาดิ เจ้าชนะ
เฮ้ย อยู่น้ำยัง อ๋อ เหลือกี่คนแล้วนี่
เหลือสองคน ซ้ายด้วย
เฮ้ย เย็น
บอย วันนี้บอยมาไหม
บอยอยู่ต่อยาวเลย
ข้อมือไว้ ได้ ดันข้อมือไว้หน่อย
เออ
ครูซา ครูซา
จ๋า
บ้านครูซารับเรียนพิเศษด้วยเหรอ
จ้า
มัดได้ข้างเดียวเท้าเท้าก็ได้ข้างเดียว
เสาร์อาทิตย์หนูมาได้ไหมอ่ะ
อ๋อเสาร์อาทิตย์คุณครูไม่ได้สอนตอนเย็นนะ
ครูสอนตอนไหนอ่ะ
เลิกเรียนหนูก็ไปรอครูที่บ้านเลย อุ้ยน้ำหกหมด <laughs>
เรียบร้อย อ่ะ